สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอปก็มาทำสีผมเติมโคลนนะคะแล้วก็มาเครื่อผมด้วยค่ะสีจะเป็นยังไงนะคะอย่าลืมติดตามดูกันนะคะ tell me that you're by my side of ผมเป็นสีน้ำตาลฮอกกานีนะคะโดยช่างพี่กรค่ะใครที่สนใจอยากจะทำสีผมแบบนี้นะคะก็เข้ามาที่ฟินิกแล้วก็ถามหาช่างพี่กรได้เลย